เรื่องพรบประชามติก่อนในมุม
เรียนตรงๆนะครับ
ฮะ
เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละได้ฟังบรีฟเมื่อกี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้มีการยื่นเรื่องนี้นะครับเพิ่งรู้เรื่องนี้แล้วไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแต่ว่า
อ๋อ
กระแสข่าวว่าจะแก้พรบประชามติเนี่ยได้ยินมานานแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมไม่ได้เห็นค้านกับข้อใดข้อหนึ่งตามที่เสนอไปเลยจะแก้ก็ได้
ครับ อืม
ไม่แก้ก็ได้ปัญหาอย่างนี้มีอย่างเดียวก็คือว่ารัฐบาลเพื่อไทย
อืม
ตอนก่อนจะตั้งรัฐบาลเพื่อไทยเสร็จเนี่ย เขาแถลงการยืนยันว่าจะเร่งการทำประชามติ
ครับ
เพื่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ตั้งแต่การประชุมครม.นัดแรก
อืม ครับ
นะครับซึ่งการประชุมครม.นัดแรกมีขึ้นเมื่อ13กันยายน
อืม
ที่ผ่านมา แล้วประมาณ5เดือน
ครับ
นะครับตั้งกรรมการศึกษาว่าจะทำประชามติอย่างไรเคาะมาแล้วโอเคผมไม่เห็นด้วยกับผลการเคาะแต่ก็ตอนแรกก็เหมือนว่าจะมีแล้วเนี่ยประชามติจะมีแล้วแล้วนี่มายื่นแก้พรบประชามติ
อืม อืม อืม
ก็คือเขารู้อยู่นั่นแหละ ว่าถ้าเดินไปทำประชามติด้วยคำถามที่เขาตั้ง
ครับ
คือให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่แต่ห้ามแตะหมวด1หมวด 2เขาจะแพ้
อืม
เขาก็เลยต้องมาแก้พรบประชามติหาช่องทางก่อนแล้วนั่นเท่ากับว่ากว่าจะแก้พรบประชามติได้ถ้ามันผ่านคือทุกฝ่ายเห็นตรงกันก็อีกอย่างน้อย
อืม
4-5 เดือน
ฮะ
อย่างเร็วนะถ้าต้องผ่านสวนะก็ ไม่เร็วอ่ะดังนั้นเนี่ย ทำไปทำมานี่มันจะไม่มีประชามติเอานะครับ
อืม
สมมุตินะว่ามีประชามติอย่างเร็วเลยเนี่ยดูทรงนะถ้ายื่นพรบแบบนี้นะแล้วถ้าไม่ยอมทำประชามติเพราะอ้างว่าต้องพิจารณาพรบนี้ก่อนนะ
ฮะ อา
ไปทำประชามติอย่างเร็วตุลาอย่างเงี้ยไม่มีทางที่จะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เสร็จภายในรัฐบาลนี้
อืมเพราะฉะนั้นงั้นถ้าผมถามคุณเป๋าตรงๆคิดว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาตั้งใจอยากจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหมฮะ
ครับ อ๋อยังคิดว่าก็ตั้งใจอยู่
อ๋อยังคิดว่าเขาตั้งใจอยากเขายังอยากจะแก้อยู่แต่คิดว่าไม่น่าทันใน4ปีนี้แล้ว
<laughs> ยังคิดว่า อยาก แต่ไม่สู้ อยากแต่ว่าถ้าเขาเดินผมพูดเหมือนเดิมเสมอมาตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วจนปัจจุบันนี้
ฮะฮะ
คุณสั่งทำประชามติพรุ่งนี้เลยไม่ต้องมีเวลาให้รณรงค์เลยถามง่ายๆประชาชนเอาหรือไม่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถามแค่นี้เลยนะผ่านแน่นอน
อา แค่นั้นเลย อา
ผ่านแน่นอนแล้วเดินหน้าได้เลย แต่เขาไม่ทำเพราะว่าเขาไปดีลไปคุยไปอะไรมาว่าต้องล็อกหมวด1หมวด2พอล็อกหมวด1หมวด2ปุ๊บไม่แน่ละ
อ๋อ
ผมยืนยันตลอดถ้าคุณล็อกหมวด1หมวด2ไม่แน่ว่าผ่านไม่ผ่านเพราะมันจะมีคนที่ไปโหวตโนเพราะไม่เห็นด้วยกับคำถามมีคนที่ไม่โหวตงดออกเสียงก็ฉันอยากได้รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับฉันไม่อยากล็อกหมวด1หมวด2ทำไงก็โหวตแตกต่างออกไปมันก็มีโอกาสจะไม่ผ่านพอเขากลัวไม่ผ่านเขาก็เลยมาเล่นว่างั้นจะแก้พรบประชามติก่อนเพื่อซิเคียวทำยังไงให้ตัวเองรู้ว่าจะผ่านแน่ๆ
อืม ครับ
แล้วถ้าใช้เวลาแบบนี้นะไม่เสร็จ
อืม
ทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าไม่เสร็จเขาไม่แคร์ถามว่าเขาอยากได้รัฐธรรมนูญไหมผมว่าเขาอยากได้แต่ว่าถ้า
อืม
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ยื้อๆไปยังไงเขาก็อยู่ในอำนาจอยู่
ก็ไม่เป็นไร อา อา
ครับ
อะอันนี้คือเรื่องของพรบประชามติทีนี้ผม
นั่นก็เรื่องใหญ่อีกเรื่อง
ผมจะมาค่อยๆไล่เรียง
ครับผม
นะฮะเก็บตกหลายๆประเด็นหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเร่งถามคุณไอติมไป
ขอบคุณครับคุณออฟครับ
นะฮะ ขออนุญาตกลับไปที่เรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
โอ้ โอเค
เมื่อวานนี้ก่อน
ครับ
นะฮะคืออย่างนี้ในส่วนของก้าวไกลกับคุณพิธาเนี่ยโอเคเราคุยกับคุณไอติมไปแล้วแต่ในส่วนของภาคประชาชนบ้าง
ครับผมครับผม
โอเคแหละถึงแม้ว่าคำวินิจฉัยที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับภาคประชาชนอย่างเราๆโดยตรง
ครับ
เพราะว่าไปที่ทางก้าวไกลกับคุณพิธาซะเยอะว่าสั่งให้ยกเลิกอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยแต่ถ้าเราดูในรายละเอียดของคำวินิจฉัยเนี่ยมันกระทบกับการแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนหรือเครือข่ายภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องกับมาตรา112หรือเปล่าฮะ
คิดว่าไม่กระทบอะไรเลยนะฮะดูตาม ตัวอักษรนะ
ครับ
แล้วก็ดูตามความรู้กฎหมายเบื้องต้นเท่าที่จะเคยเรียนมาชั้นม.5 แต่ว่าก็โอเคจบปริญญาตรีแหละ
ครับ ฮะ
มันไม่มันจะเกี่ยวอะไรกันเลยนะครับผมเล่าประวัติศาสตร์นิดเดียวปี 2555 ประชาชนเคยเข้าชื่อกันตอนนั้นต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านเพื่อยื่นแก้112เข้าสู่สภาทำมาแล้วตอนนั้นผมก็ได้ร่วมด้วยนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้มีศาลรัฐธรรมนูญมาบอกห้ามแก้ห้ามอะไรไม่มีนะ
ครับ ฮะ
ครับแค่ประธานสภาเขาไม่บรรจุเอง
อา
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเข้าชื่อของประชาชนเสนอยกเลิก112 นะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะ โอเคมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาว่าการกระทำที่มีการชุมนุมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมีความรุนแรงมีอะไรเชื่อมโยงหลายอย่างร้อยเข้าด้วยกันบอกว่าอันนั้นล้มล้างไม่ได้
ครับ อืม
แต่การเสนอเข้าใช้สิทธิ์เข้าชื่อเสนอยกเลิก112เนี่ยไม่ได้เป็นอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่เป็นไร
อืมอืมอืม
<laughs> แล้วยิ่งตอนวันนี้นะสิ่งที่เสนอคือการนิรโทษกรรมนะครับคือการยกเลิกการดำเนินคดี
ครับ อืม
ไม่ได้แตะตัวบทกฎหมาย
อืม
ไม่ได้แก้112ไม่ได้ยกเลิก112 112ยังมีอยู่และเขียนเหมือนเดิมเป๊ะทุกประการไม่ได้แตะต้องเลย
อืมอืม ครับ
นะครับแต่ว่าคดีที่มีอยู่เนี่ยอยากให้มันจบไป
อืม อืม
นะครับโดยไม่ต้องเอาคนไปติดคุกอันนี้คือข้อเสนอนิรโทษกรรมนะครับดังนั้นคนละเรื่องเลยใครที่ถ้าหากมันจะมีใครไปคิดว่า
ครับ อืม
ศาลพิพากษาอย่างนั้นแล้วทำให้เราไม่สามารถรณรงค์เรื่องการยกเลิกการดำเนินคดีได้
อืม
อันนั้นเป็นความผิดของเขาเองที่เขาดันเข้าใจไปก็เข้าใจผิดก็ไม่เป็นไรถ้าฟังอยู่ก็เข้าใจใหม่หน่อย
อ๋อ ครับ
ถ้ายังไม่เข้าใจใหม่ก็เราไม่ต้องเดือดร้อนอะไร
อืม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 อ่ะไหนๆพูดถึงนิรโทษกรรมแล้วผมก็ขออนุญาตแวะเลยแล้วกันคือเรื่องมันก็เกี่ยวเนื่องๆกันอยู่
ครับ ครับผม เกี่ยวแหละวันนี้มาเรื่องนี้เลยนี่มาเรื่องหลักเลย
นะฮะ เออ โอเคงั้นนี่ชูซะหน่อยนะฮะ
ครับ
คือเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปเบื้องต้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเหมือนและความต่างกันอยู่ในแต่ละส่วนของคุณเป๋าหรือว่าภาคประชาชนก็อย่างหนึ่งก้าวไกลอย่างหนึ่งรวมไทยสร้างชาติอย่างหนึ่งพลังประชารัฐก็เห็นด้วยกับรวมไทยสร้างชาติอันนี้ก็ไม่แปลกใจแต่จุดหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะต่างกันอย่างชัดเจนก็คือตกลงจะรวมหรือไม่รวมคนที่ต้องคดี112
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาไม่เอา ของภาคประชาชน
ครับ
เราจะทำยังไงต่อฮะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า แนวโน้มนะเอาแนวโน้มมันอาจจะเป็นไปในทางนั้น
ครับครับ ไม่เอาคงมีไม่เอาหลายแบบนะครับ อันดับแรกก่อนขอพูดอย่างนี้ก่อนว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าเราเนี่ยมีกฎหมายนิรโทษกรรมมาแล้ว24 23 ฉบับ
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่มีความขัดแย้งความรุนแรงทางการเมืองไม่ว่าจะเป็น14 ตุลา 6 ตุลาพฤษภา 35การต่อสู้กับ อุดมการณ์คอมมิวนิสต์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการนิรโทษกรรมตลอดแล้วทุกครั้งที่นิรโทษกรรมก็จะนิรโทษกรรมแบบทั้งหมดตลอดไม่เคยมีการยกเว้นว่าบางข้อหาบางมาตราไม่นิรโทษกรรมอันนี้ไม่เคยมีนะฮะ
อืม อา ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะบอกว่าเราจะต้องทำแต่เรื่อง112ไม่จริงคือจริงเราทำทุกเรื่อง
อืม
เราทำไอ้แบบที่มันเคยทำมานะ
คือไม่ต้องยกเว้น
ก็ทำไปปกตินิรโทษก็นิรโทษหมดผ่านเรื่องไปก็นิรโทษหมดนะฮะเราเสนอสิ่งที่ธรรมดาสอดคล้องกับประวัติศาสตร์
อืม อืม ครับ
แต่ใครที่กำลังเสนอว่านิรโทษ เยอะแยะเลยยกเว้นบางเรื่อง1 2 3 4อันเนี้ยเขากำ
อืม
ลังสร้างเงื่อนไขเพิ่มแล้วนะครับทีนี้เนี่ย ผมเรียนตอบคำถามต่อว่า ร่างพรบนิรโทษกรรมเป็นกฎหมายระดับพระราชบัญญัติ
ครับ
เท่านั้นเอง
อืม
ถ้ามีเสียงสสเกินครึ่งของสภามันก็ออกเป็นกฎหมายเท่านั้นเอง
ครับ
ใครไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ยกมือคัดค้าน
อืม
ก็ไปเลือกพรรคการเมืองที่ไม่เอาแบบนี้นี่คือระบบมันทำงานอย่างนี้วันที่มีพรรคการเมืองอยู่ในสภามากพอสสมากพอที่จะผ่านมันก็ผ่านแค่นี้เองนะครับ
อืมอืม อา
ทีนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยหาเสียงว่าจะแก้112
ครับ
แต่ไม่ได้หาเสียงจะนิรโทษกรรมเนาะ
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงว่า
อืม
112บางครั้งบอกแก้บางครั้งบอกไม่แก้แต่หลักๆคือเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องการบังคับใช้
ครับ อา
ให้มาแก้ที่การบังคับใช้
อาแล้วไปคุยกันในสภา อา
เนี่ยตรงเป๊ะเลย
อา
เราไม่ได้ครั้งนี้นะเคยเสนอแก้112เคยแต่ครั้งนี้ไม่ใช่
ครับ อืม
ครั้งนี้ไม่เสนอแก้ตัวบทกฎหมายเพราะรู้เขาไม่เอา
อาๆๆ
ก็เสนอแก้ที่การบังคับใช้นี่ไง
อา
ก็มาบอกว่าไอ้ที่มันใช้กันอยู่กว้างขวางมากเป็นประวัติศาสตร์มากเป็นประวัติการเนี่ย
ครับ
ก็เลิกไหม มันผ่านมาแล้วตอนนั้นไปม็อบไล่ประยุทธ์
อืม อืม
ก็ไปพูดกันแล้วก็โดนดำเนินคดีก
ครับ
็ตอนนี้คุณประยุทธ์ไม่อยู่แล้วเป็นรัฐบาลเพื่อไทยแล้วก็เลิกไหมคดีเหล่านี้เนี่ยเราเสนอแก้ปัญหาการบังคับใช้สอดคล้องไหม
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ชักชวนว่า ก็แค่ถ้า พรรคสสพรรคก้าวไกลสสพรรคเพื่อไทยรวม2พรรคเกือบ300ที่
ก็เรียบร้อยแล้ว
โหวต จบนะฮะ
อืม
หรือ โอเคมีความคิดเห็นแตกต่างหลากหลายมีร่างรวมไทยสร้างชาติมีร่างพรรคครูไทยเพื่อประชาชนมีร่างอะไรก็ว่าไปนะครับท่านก็รับทั้งหมดเข้าไป
อา อืม
นะครับ รับร่างของเราให้หน่อยเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้เสนอนะเดี๋ยวกำลังเข้าชื่อกันอยู่เดี๋ยวพอเราเสนอเนี่ยท่านรับร่างของเราให้หน่อยแล้วท่านก็รับร่างอื่นท่านก็รับก้าวไกลท่านก็รับทุกร่างมารวมกันนะครับในชั้นกรรมาธิการก็ไปว่ากันในรายละเอียดเอาท่านไม่เห็นด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้
ครับๆๆอา อืม อืมๆ
สุดท้ายก็ไปยำรวมกันมันก็จะออกมาแบบใดแบบหนึ่งแบบ ถ้าออกมาแบบนี้ไม่มีปัญหาเราไม่คัดค้านแล้วสุดท้ายมันออกมาอะไรได้มันก็ออกมานะครับ
อืม ก็ต้องยอมรับ
ก็ต้องยอมรับตามกระบวนการเลยครับผมแต่ถ้าหากว่า
อืม
อยู่ดีๆสมมุตินะว่าเพื่อไทยไม่โหวตเลย
ครับ อา
ไม่โหวตเลย
ผมกำลังจะถามเลยเหมือนรู้ว่าผมจะถามอะไร
ก็
อา
ผมว่า
เออสมมุติเนี่ยสมมุติเพื่อไทยเขาไม่เอาด้วย
ครับเขาก็ต้องอธิบายละ
ซึ่ง อา
เขาก็ต้องอธิบายว่า มันทำไม
อืมอืม
<laughs> ผมเรียนอีกครั้ง ในคดีที่เราเสนอยกเลิกเนี่ยจริงๆมันเยอะมากนะคดีเกือบ20 ปีเนี่ยประมาณสัก 6,000 กว่าคดี
ครับ อืม
เกินครึ่ง เป็นคนของพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นแหละนะครับเป็นสสพรรคเพื่อไทยเป็นคนทำงานพรรคเป็นประชาชนผู้สนับสนุนพรรค
อืม อืม
อาจจะเป็นเพื่อไทยไทยรักไทยพลังประชาชนอะไรก็แล้วแต่ที่โดนดำเนินคดีทั้งนั้นเลย
ครับ อืม
สสของพรรคเคยโดนดำเนินคดีติดคุกด้วยมาตรา112 คุณจ่าประสิทธิ์คุณเจ๋งดอกจิกตอนนั้นอยู่เพื่อไทย
อืม อือๆๆ
หลายคนนะฮะ
อืม
คุณจตุพรพรหมพันธ์คุณอะไรคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็เคยโดน112นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันไม่มีเหตุอะไรที่เขาไม่รับนะครับมันก็อยู่เขาก็พูดว่าเขาจะแก้ปัญหาการบังคับใช้
อืม เขาควรจะเห็นด้วย
เขาควรจะเห็นด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ
อา
ทีนี้เมื่อเช้าเมื่อบ่ายโมงไปยื่นพรรคเพื่อไทยมา
ครับๆๆเป็นไงครับ
นะครับจริงๆเรายื่นแค่บอกว่าขอแจ้งให้ทราบว่าเรากำลังล่ารายชื่อนะ
อืม
และเราจะรวบรวมรายชื่อภายใน14วัน
ครับ
เริ่ม1กุมภาพันธ์ไปจบ14กุมภาพันธ์
อืม
วันที่14เนี่ยเราจะขอจัดงานปิดว่าโอ้ดูดิเราได้ความร่วมมือเท่าไหร่ 14กุมภาพันธ์นัดหมาย
14 กุมภา วันวาเลนไทน์เลยนะครับ
วันวาเลนไทน์เราจะส่งมอบความรักให้ทุกคนเท่ากันนะครับ
เออ <laughs>
คอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้เราก็นี่ตลอด14วันจะมีกิจกรรมเยอะมากนะฮะจะมีอีเวนต์ทุกวันไม่มีวันไหนไม่มี
อา อาๆๆ ครับ
นะครับอีเวนต์วันหนึ่งมีหลายที่นะฮะพรุ่งนี้มีธรรมศาสตร์รังสิต มี เนี่ยเริ่มจำไม่ได้แล้วพรุ่งนี้มีธรรมศาสตร์รังสิตกับที่ FCCT นะครับวันเสาร์มีหลายที่นะครับวันอาทิตย์มีสวนครัวองุ่นนะครับก็ผมก็จะไปหลายที่14วันทำอีเวนต์ทุกวันนะครับแล้วก็ยาวไปจนวันที่14เนี่ยเราก็จะไปปิดที่เอารายชื่อเอายอดรวมทั้งหมดเนี่ยไปส่งที่หน้าสภา
อาๆ ครับ อา อืม
เราแค่ขอเชิญหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรค
ครับ
มารับ แล้วท่านยังคิดไม่ออกวันนี้เพราะเราเพิ่งมาเนี่ยไม่เป็นไรท่านไปคิด14วันก่อน
อืม อืมๆๆ อืม อ๋อ
แล้ว14วันท่านเดินมาตอบเราหน่อยว่าท่านเอาไม่เอา
อ๋อ
ท่านจะโหวตหรือไม่โหวตอย่างไรในวันที่เราทำกิจกรรมเสร็จนะครับนี่ก็ตั้งใจอย่างนี้
ครับ
ก็แค่ไปเรียนเชิญคุณแพทองธารที่พรรคเพื่อไทยมาวันนี้ครับ
แล้วเจอใครครับวันนี้
ท่าน
ได้เจอคุณอุ๊งอิ๊งไหมครับ
ไม่ได้มาเพราะว่าเราอ่ะไปยื่นหนังสือเชิญคุณแพทองธารวันนี้ใครมารับก็ได้
อา อาๆๆ ก็ได้อาๆ
นะฮะ คนที่มารับเขาก็อธิบายว่า เนี่ยผมบอกแล้ววันนี้เกิดเรื่องเยอะ
ครับ
<laughs> คนที่มารับเขาก็เล่าว่าวันนี้เนี่ยในสภาก็เสนอตั้งกมธ.
อา
ขึ้นมาพิจารณาเรื่องนิรโทษกรรมพอดีเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับทางพรรคก็จะพิจารณาในกมธ.แปลว่าร่างนี้ไม่รู้เขาจะเอายังไงนะครับ
อา ครับ อืม อื
ผมก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าก็14วันนะครับก็อยากชวนประชาชนช่วยกันส่งเสียงเรื่องนี้ให้มากที่สุด
ม ครับ
นะครับแล้วก็ลองดูว่าวันที่
อืม
14คุณแพทองธารจะมาไหมแล้วก็ลองดูว่าถ้ามาหรือถ้าส่งใครมาแทนจะมาตอบรับหรือตอบปฏิเสธอย่างไร
อืม ครับ ครับ
ครับ
คือเอาอย่างงี้ก่อน สิ่งที่เรากำลังทำกันมาเนี่ยพยายามทำกันนะ
ครับ
คุณเป๋าคิดว่าการนิรโทษกรรม
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเว้น
อืม
คดีอะไรเลยก็คือตั้งแต่ปี
อืมอืม
49 ไล่มาเนี่ย
ครับ
เอาเว้นเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตำรวจทหารที่มีการใช้กระสุนใช้ความรุนแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ สุดท้ายเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความปรองดองจริงๆหรือไม่เพราะว่าไอ้คำว่าปรองดองสมานฉันท์
อืม
สลายขั้วอะไรเงี้ยคือเราก็ได้ยินกันมาทุกยุคทุกสมัยสุดท้ายมันก็ยังไม่เกิดขึ้นจริงสักทีอย่างเงี้ยฮะ
ครับครับ ไม่เครียดไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยเครียดอ่ะนะหลายท่านนะครับอย่างคุณหมอระวีนะครับคือหลายท่านที่เคยเสนอ
อา อา
เรื่องนิรโทษกรรมเขาจะชูธง
ฮะ
ความปรองดอง
อา
นำหน้า
ฮะ
ว่าเราถึงเวลาต้องปรองดองแล้วนะครับ
อา
ผมเฉยๆนะ
อา
ปรองดองมันคงไม่ได้ทำแค่นี้นะครับปรองดองมันโอเคนิรโทษเป็นประตูหนึ่งของความปรองดองแต่ว่าข้างหลังมันต้องมีอย่างอื่นเช่นใครผิดต้องยอมรับผิด
อืมอืม ครับ อืม อืม
ขอกล่าวขอโทษสักคำหนึ่งก็ยังดี
อืม
แล้วก็ดำเนินคดีไม่ต้องดำเนินก็ได้อะไรเงี้ยนะต้องเปิดเผยความจริงว่าตกลงความจริงวันนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งกระบวนการพวกนี้มันยังดูไม่ได้ทำเลยอ่ะ
อืมอืมอืม ครับ อืม
ดังนั้นแล้วเราจะแค่บอกว่าโอเคไม่ต้องดำเนินคดีแปลว่าปรองดองไหมมันคงช่วยได้แค่นิดเดียว
ครับ
นะครับแต่ผมพูดตรงๆแรงบันดาลใจผมอาจจะไม่ใช่ ว่าผมอยากปรองดองกับใครเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เกลียดมากนักไม่ได้เกลียดใครมากนัก
อืม <laughs> แล้วจุดมุ่งหมายคือ
ขออีกประโยคนึง
เออ
คนที่ไม่ชอบมากๆนะเขาไม่ได้อยู่ในอำนาจแล้วก็ไม่เป็นไรแต่โอเคตอนนี้ไม่ได้เกลียดใครมากนะจุดมุ่งหมายคือ
อ๋อ อาๆๆ
ผมทนไม่ได้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในนาทีนี้ที่
ครับ
คนกำลังเดินเข้าคุกทุกวันกับคดีการเมืองนะครับในวันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมีนักโทษในเรือนจำ38
อืม อืม
คน
ครับ
นะครับที่ถูกดำเนินคดีจากการไปชุมนุมทางการเมืองหรือแสดงความเห็นทางการเมือง
อืม
นะครับแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารณรงค์ปล่อยเพื่อนเราเรียกร้องสิทธิประกันตัว แต่คดีของเขาทั้งหมดเนี่ยกำลังจะถึงฎีกาแล้ว
ครับ
ถ้าถึงฎีกาเนี่ยไม่มีสิทธิประกันตัวแล้ว
อืม
ยังไงเข้าคุกอย่างเดียวนะครับแล้วก็
อืม
ทุกๆเดือนทุกๆวันเนี่ยมีนัดฟังคำพิพากษาเยอะมากเพราะว่าคดีส่วนใหญ่เนี่ยเกิดในช่วงการชุมนุมปี 6364นะครับ
ครับ
เป็นพันคดี
อืม
พอมันเกิดช่วงประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมาตัดสินกันในช่วงเนี่ย66 67 แล้วเนี่ยตัดสินตลอดทุกวันทุกวันวันก่อนก็คุณไมค์ภัสราวลีนะวันก่อนก็โอ้เนี่ยมาทุกวันเลยนะครับ
อืม อาๆ อาใช่ครับ อืม
แล้วก็ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางนโยบายหรือกฎหมาย คนก็จะเดินเข้าคุกเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันหนึ่งก็จะเข้าคุกแบบด้วยคำพิพากษาถึงที่สุด
อืม
ก็จะอยู่ข้างในกันเป็นร้อยเป็นพันคน
อืม
หมดอนาคตกัน
ครับ
ผมคิดว่าผมอยากแก้ปัญหานี้
อืม
นี่เป็นเป้าหมายหลัก
คือ พอเราพูดกันอย่างงี้นะครับมันก็จะมีความคิดเห็นจาก คนบางส่วน
ครับ
คนบางกลุ่มแล้วกันนะครับที่เราจะได้ยินเสมอเลยว่า
ครับ
ก็ คุณต้องปฏิบัติตามกฎหมายสิ
ครับ
เพราะว่าบ้านเมืองจะสงบเรียบร้อยปลอดภัยอยู่ร่วมกันได้ก็คือต้องเคารพกฎหมาย
ครับ
การที่คุณไปทำผิดกฎหมายคุณก็ต้องรับโทษสิ
อืม
แล้วจะมาบอกให้นิรโทษกรรมกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
ครับ
แล้วแบบนี้จะมีกฎหมายไปเพื่ออะไรก็อย่าไปทำผิดกฎหมายสิอ่ะอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม ตอบ2มิตินะครับมิติแรกคือตัวบทกฎหมายเองมิติที่ 2คือวิธีการบังคับใช้นะครับมิติแรกเนี่ยตัวบทกฎหมายเนี่ยถามว่าไอ้กฎโอเคบ้านเมืองมีกฎหมายแล้ว
อา ครับ อืม
ไอ้กฎหมายที่ออกมานั้นเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่เหมาะสมสอดคล้องและประชาชนเห็นด้วยหรือยัง
ครับ
นะครับคดีตามประกาศคำสั่งคสช.อยู่ๆคุณประยุทธ์อยากจะบอกว่าคนเป็นร้อยเป็นพันคนต้องมารายงานตัวใครไม่มารายงานตัวมีความผิด
อืม
เอาขึ้นศาลทหารให้ศาลทหารเป็นคนตัดสินอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นไปตามกฎหมายไหมมันเป็นไปตามกฎหมายแต่กฎหมายมันออกโดยคุณประยุทธ์คนเดียวนะฮะ
อืม
มีพระราชบัญญัติหลายๆฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบชุมนุมสาธารณะออกปี58พรบคอมพิวเตอร์แก้ปี60อันเนี้ย
ครับ อืม
กฎหมายสนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาที่คุณประยุทธ์แต่งตั้งมาเพื่อนๆทหารเขาเป็นคนออกกฎหมายกฎหมายมันไม่ใช่สิ่งที่มาจากประชาชนแต่มันกลายเป็นอำนาจว่าเขาอยากจะเห็นบ้านเมืองเป็นอย่างไรแล้วเขาก็มาบอกว่านี่ผิดอันนี้ผิดอันนี้ผิดแล้วก็จับคนไปเข้าคุกนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
พรกฉุกเฉินอีกตัวหนึ่งลืมพูดไป
อืมอืมอืม
มิติที่สองมิติการบังคับใช้เนี่ย
ครับ
การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยคนจะมีความผิดตามกฎหมายได้
อืม
ต้องมีเจตนาที่จะกระทำความผิดนั้น
อืม
เอากลับมาที่ตัวอย่างเดิมเช่น <laughs> คุณออฟมาต่อยผมเนี่ยเจตนาทำร้ายให้ผมบาดเจ็บต่อยผมคุณออฟผิดนะครับ
<chuckles> อาๆๆๆครับ อา
แต่เจตนาของคดีเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้เจตนาจะทำร้ายสังคมหรือทำให้ใครบาดเจ็บล้มตายเจตนาของเขาคือเพียงเพื่อต้องการแสดงออกทางการเมืองนะครับตัวอย่างเช่นเอาป้ายไปติด
อืม อืม ครับ อืม
คุณบอกว่าอันนี้ผิดพรบความสะอาด
อืม
เจตนาเขาไม่ได้จะทำให้สกปรกเจตนาคือเขาอยากพูดเรื่องนั้น
อยากแสดงออกอา
นะฮะ ตัวอย่างเช่น ไปไฮปาร์ค
อา
คุณไปจับเขาฐานใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่รับอนุญาต
อา
เจตนาเขาไม่ได้อยากจะ ทำลายความสงบความเงียบเจตนาของเขาคืออยากจะพูดเรื่องนั้นนะฮะ
อา อืมๆๆ
เขาไปรวมตัวชุมนุมกันคุณบอกว่าอันนี้ฝ่าฝืนมาตรการควบคุมโรคไปจับเขาตามพรกฉุกเฉินอย่างเงี้ยคดีแบบนี้มันชัดเจนว่า
อืม อืม
เจตนาของผู้กระทำเนี่ย เพียงเพื่อที่จะต้องการแสดงออกทางการเมือง
อืม
นะครับและเจตนาของผู้ใช้กฎหมายเนี่ยก็ตั้งใจเอากฎหมายที่มีวัตถุประสงค์คุ้มครองสิ่งอื่น
ครับ
มาใช้เพื่อห้ามการแสดงออกทางการเมืองนะครับแล้วพอขึ้นศาลนะฮะ
อืม
ศาลก็ไม่อยากทำ
อืม
คดีอยู่ในมือตำรวจตำรวจก็ไม่อยากทำอยู่ในมืออัยการอัยการก็ไม่อยากทำอยู่ในศาล
อืม อาๆๆ
ศาลขึ้นมาเนี่ยหน้าตาหงุดหงิดก็ไม่อยากทำเลย
เหรอครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีพวกนี้มันต้องยกเลิกได้แล้ว
เออ อ๋อ
นะครับมัน ขออนุญาตนะฮะพรรครวมไทยสร้างชาติก็เสนอยกเลิกคดีพวกนี้
อืมๆๆ
พรรคก้าวไกลก็เสนอ ผมเข้าใจว่าสองพรรคนี้เป็นคนละเฉดการเมือง
ครับๆๆใช่ครับๆ
ตรงกันข้ามอย่างรุนแรง สองพรรคเสนอตรงกันแล้วอ่ะ ถ้าใครยังคิดอยู่ว่า ต้องดำเนินคดีจนสุดทางและติดคุกให้หมดอ่ะ
อืม
ท่านไม่มีตัวแทนเหลือนะ
เพราะว่าสองฝ่ายที่เห็นต่างกันเขาเห็นเหมือนกันในเรื่องนี้
ใช่ ความคิดแบบนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วมันจบแล้วอ่ะนะคือทุกคนเขาไม่เอาแล้วอ่ะใครยังถ้ายังเหลืออยู่
อา อืมๆ
ก็เลิกคิดเถอะครับ
ครับครับอะเมื่อกี้ถามถึงเพื่อไทยไปแล้วแล้ววันนี้ไปก้าวไกลมาด้วยเป็นยังไงครับ
ครับผม
feedback จากก้าวไกลวันนี้
แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับก็ไม่กล่าวโทษพรรคไหนพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเรียกว่าไม่มีใครมารับก็ไม่ถูกก็ถูกนะฮะ
อืม ครับ เหรอครับ
ก็หลายท่านก็คงอย่างที่คุณพลิตว่าก็อยู่ที่สภาต้องอภิปรายหลายเรื่องมีหลายเรื่องเกิดขึ้นต้องมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเขาคงประชุมอะไรกันเยอะแยะนะครับ
อ๋ออยู่ที่สภา อ่า อ่า ครับ
แต่ว่าเราก็ไปยื่นหนังสือเหมือนกันก็คือว่าเราไปยื่นหนังสือแจ้งให้ทราบว่าเรากำลังทำเรื่องนี้
อืม
ขอเชิญท่านหัวหน้าพรรคมากิจกรรมสุดท้ายวันที่14 นะครับท่านหัวหน้าพรรคก็ได้ส่ง
ครับ
ผู้ช่วยหัวหน้าพรรคมารับนะครับ
อืม
เขาก็บอกกันแล้วว่าคนอื่นอยู่ที่สภาไม่ว่างแต่เราก็ยังดึงดันว่าจะไปพรรค
อืมอืมอืม อ๋อ
<laughs> เราก็ไปนะคะก็ทางผู้ช่วยหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากว่าโอเคพร้อมดูแลสนับสนุนก็เดี๋ยวจะเรียนหัวหน้าพรรคให้
ครับ อืมอืมอืม อ่ะอันนี้คือเรื่องของนิรโทษกรรมนะฮะประชามติเมื่อกี้คุยไปบ้างแล้วขออนุญาตกลับไปแหมผมก็จะกลับไปให้ได้เลยนะเรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ
คือมันมีประเด็นต่อเนื่องกันมาอย่างที่ผมคุยกับคุณไอติมไปเมื่อสักครู่ว่าณวันนี้คือเข้าใจแหละว่าทางฝั่งของก้าวไกลเองเนี่ยจริงๆเมื่อบ่ายผมเพิ่งคุยกับคุณช่อพรรณิกาจากก้าวหน้าด้วยคือก้าวหน้าก้าวไกลเนี่ยพูดตรงกันคือไม่อยากให้การยุบพรรคเป็นเรื่องปกติ
ครับผม ครับ
ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แต่ต้องยอมรับว่ากระแสมันแรงมากๆแล้วยิ่งพอมีนักร้องเนี่ยไปร้องอีกวันนี้เนี่ย
ครับ อืม
ในมุมของคุณเป๋าบ้างว่าการที่เรื่องนี้จะนำไปสู่การยุบพรรคการเมืองแล้วอาจจะถึงขั้นตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรค10 ปีหรือแม้กระทั่งไปสู่การ จริยธรรมร้ายแรงตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตคุณเป๋ามองไงฮะ
น่าเศร้าใจ
อืม
<laughs> ที่เราออกจากเรื่องนี้ไม่ได้เสียทีนะครับ
ครับ
การยุบพรรค ครั้งแรกไทยรักไทยเนี่ยตอนนั้นผมก็เด็กนะยังเรียนไม่จบ
อืมอืม
ก็เป็นเรื่องน่าแปลกประหลาดตกใจแล้วนะครับตอนนั้นยังมีความรู้ไม่พอที่จะวิเคราะห์ว่ามันถูกไม่ถูกอย่างไร
ครับ
พอยุบพรรคพลังประชาชนพรรค
อืม
ที่ตามมาอีกนะยุบหลายพรรคพร้อมกัน ก็เริ่มรู้สึกว่าบ้านเมืองมันไม่ปกติแล้ว
อืม
นะครับก็เดินมาก็ยุบมาหลายพรรคนะฮะไทยรักษาชาติมาอนาคตใหม่
อืมอืมอืม
นะฮะ มันควรจะเรียนรู้กันได้แล้วมั้งว่า
อืม
หนึ่ง มันไม่ได้ชอบธรรมในทางประชาธิปไตยที่พรรคการเมืองจะถูกยุบง่าย
ครับ
นะครับสองก็คือว่าคุณไม่มีทางไม่มีใครเลยสามารถทำลายความคิดความเชื่ออุดมการณ์ได้เพียงเพราะยุบตัวสถาบันพรรคการเมืองนะครับมีแต่พรรคที่ถูกยุบมาที่เอ่ยชื่อทั้งหลายเนี่ยก็มีแต่จะได้รับความนิยมมากขึ้นยิ่งไปยุบนะครับมันก็น่าสลดหดหู่ใจในทางหลักการที่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าในบ้านเมืองนี้และก็ดูเหมือนว่า
อืม อืม ครับ อืม
เขาคือใครก็ไม่รู้ละตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เริ่มไม่รู้แล้วว่าเขาเป็นใครแต่ว่าเขาก็ยังใช้เครื่องมือเดิมซ้ำๆและก็ดูเหมือนยังอยากจะใช้อีกนะครับ
ครับ อืม
ถ้าก็อาจจะ ผมก็คิดไม่ออกหรอกว่าคือตะกี้คุณออฟถามคุณผลิตว่าแบบ
ครับ
คุณผลิตจะเป็นแกนนำรุ่นต่อไปไหมนะเขาก็ไม่ได้ตอบ
อาๆๆๆครับ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นนะฮะแต่ว่าไม่ได้สนใจด้วยแต่ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้ามีคุณผลิตอยู่เนี่ย
อืม
มันก็ไปต่อได้ นะฮะแล้วก็ คือทำลายกลุ่มคนที่มีความคิดความเชื่อแบบนี้ไม่มีทางได้
อืม
อย่างไรเสียมันก็จะมีคนเลือกครับ
อืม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 ไอ้ประเด็นเรื่องจริยธรรมเนี่ยก็มีการพูดคุยกันเยอะพอสมควรนะว่าการผิดจริยธรรมร้ายแรงซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนไปร้องที่ปปช.นะกรณี
ครับ
44 สส ของก้าวไกลที่เคยลงชื่อเสนอแก้ 112 ต่อสภาเมื่อปี 64 เนี่ยนะฮะตรงนี้ในมุมของคุณเป๋าเนี่ยมองยังไงบ้างว่า มันเป็นกฎหมายที่เพิ่งจะมีมาใหม่แล้วก็คนที่โดนก็คุณปารีณาคุณช่อพนิกาอย่างเงี้ยแต่ณตอนนี้
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่แค่เป็นรายบุคคลแล้วแต่ว่าโอ้โหจะโดนกันแบบ
ครับ
40-50 คนอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อืม
มาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่องที่ยากมากเป็นเรื่องที่ นอกจากยากแล้วเป็นเรื่องที่ น่ากังวลมากผมคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่เห็นรัฐธรรมนูญแล้วนะฮะคือมาตรฐานจริยธรรมเนี่ย
อืม
เขาร่างขึ้นเพื่อใช้กับศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
ครับ
โดยให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเป็นคนร่าง
อืม
แต่ก็ดันมีมาตราหนึ่งบอกว่าเมื่อร่างเสร็จแล้วเมื่อไหร่ก็ขอให้เอามาใช้กับสสสวทั้งหมดด้วย
ครับ
คือคนถูกบังคับใช้ไม่ได้เป็นคนเขียนนะครับแล้วก็ถ้าเปิดดูเอกสารไม่ยาวนะครับมาตรฐานจริยธรรมมีไม่กี่หน้า
อืม อืม
กว้างมาก
อืม
คือจริงๆก็คือรู้ได้อ่านแล้วก็คือแบบ ตีความได้ว่าทำอะไรก็ผิด
ครับ
<laughs> คือทำอะไรสักอย่างมันจะผิดจนได้อะมันจะผิดข้อใดข้อหนึ่งจนได้นะฮะมีไม่กี่หน้าแต่ว่าใช้คำกว้างๆเช่น
อืม
คน ต้อง ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ควรจะเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าแหละแต่อะไรคือการเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าล่ะถ้าแบบออกจากห้องประชุมไปกินข้าวหิวอ่ะอย่างเงี้ยมันเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไหมมันก็ใช่นะอะไรแบบนี้นะคือ
อืม ครับ <chuckles> อืม <laughs>
คำมันกว้างจนมันไม่ควรจะเป็นกฎหมายอ่ะ
อืมอืม
กฎหมายที่สามารถให้ผลร้ายกับใครก็ตามได้ควรจะต้องแคบและชัดเจน
ครับ
ทำอะไรคือผิดคือชัดเจนต่อยผิดทำร้ายร่างกาย
อืม
ฆ่าผิดทำให้เสียชีวิตอย่างเงี้ยนะมันต้องชัดเจนพอแบบอะไรคือการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนมันเริ่มไม่ยากมันยากแล้วแล้วเนี่ยพอมาล้มล้างการปกครองเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
มันยิ่งโอ้
อืมอืม
กลายเป็นตีความกว้างนะครับมาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่อง อันตรายมานานแล้วเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาพอมันถูกใช้ไม่มากนะครับคือคนอยู่ในอำนาจเนี่ยเป็นคุณประยุทธ์และพรรคพวกเนี่ยมันก็ไม่ถูกใช้มากนักนะครับพอเอามาใช้กับ
ครับ อืม อืม
ฝ่ายที่ไม่ได้เป็นคนร่างเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นอิทธิฤทธิ์มันมากขึ้น
อืม
ครับ
คุณเป๋าคิดยังไงกับ เมื่อวานนี้มันผมเห็นโพสต์ลักษณะแบบนี้จาก ประชาชนหรือว่านักวิชาการบางส่วนนะฮะที่บอกว่าอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเป็นคุณกับ ฝั่งที่ตัวเองชอบอย่างพรรคก้าวไกลคุณพิธารอดเรื่องหุ้นสื่อไอทีวี
ครับ
โอ้ก็สรรเสริญศาลกันแต่พอเมื่อวานนี้ เป็นลบกับฝั่งที่ตัวเองชอบก็ว่าศาลกันอะไรอย่างเงี้ยคือณวันนี้มันจะมีคอมเมนต์ประมาณนี้
ครับ
เกิดขึ้นเยอะมากเลยอ่ะคุณเป๋า
ครับ
คิดยังไงกับตรงนี้ฮะ
สองแง่
อืม
แง่ <laughs> ที่หนึ่งนะฮะนี่ผมก็เริ่มลืมแล้วแง่ที่หนึ่งนะฮะ
อา
ก็เขาสรรเสริญก็ดีแล้วไหม
อาๆๆ
<laughs> ก็แสดงว่าเขาก็ดูตามเหตุตามผลไง
ครับ
ดูตามเนื้อเรื่อง
อืม
คืออาจจะไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่า พรรคโปพรรคนี้พรรคนี้ถ้ารอดก็ดีพรรคนี้ไม่รอดก็ไม่ดีมันคงไม่ใช่แค่นั้นนะ
อาๆ อืมๆ
มันก็ดูที่เนื้อหาสิถ้าเนื้อหามันโอเคมันก็ต้องชมถ้าเนื้อหามันไม่ดีมันก็ต้องว่าแค่นั้นแหละนะฮะ
ครับ อืม
เรื่องที่สอง มุมที่สองทำไมมันมาใกล้ๆกัน
<laughs> คืออย่างนี้ผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับว่าวันนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยเราไม่ได้จะหมิ่นศาลหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอเสียดสีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะนี่เป็นการถกกันนะฮะในภาพรวมหลังสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เฉยๆนะฮะ
ครับ ครับ ก่อนยุบพรรคอนาคตใหม่สัปดาห์หนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งเรื่องให้ทำแท้งให้แก้กฎหมายทำแท้ง
ครับ
ประมาณ 6-7 วันสัปดาห์หนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับ ก่อนให้คุณประยุทธ์อยู่ต่อในตอนที่ว่าประยุทธ์8 ปีหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรเนี่ย
อืม
กลางๆปีจำไม่ได้แล้วเรื่องเยอะมากแต่ว่าก่อนมีคำวินิจฉัยสำคัญเนี่ยตอนนั้นเขาก็ไปบอกว่า
ครับ
คำสั่ง คณะปฏิวัติสักฉบับหนึ่งเนี่ย ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญใช้บังคับไม่ได้
ครับ อืม
ประมาณ 3-4 วันอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
แค่นี้แหละผมเล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้มาตลอดมันเป็นอย่างนี้มาตลอด
<laughs> อ่ะงั้นอีกอันหนึ่งก็ขึ้นมาในโซเชียลเยอะเหมือนกัน
ครับ
ก็คือว่าพอเมื่อวานนี้ศาล มีคำวินิจฉัยนะฮะว่า พรรคก้าวไกลแล้วก็คุณพิธาเนี่ยมีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันนั่นนี่โน่นนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุดข้อโต้แย้งของผู้ถูกร้องทั้งสองจึงฟังไม่ขึ้นเนี่ย คอมเมนต์ที่หลายคนพิมพ์กันเข้ามาเยอะมากๆหนึ่งเลยนะฮะก็คือเขาก็จะตั้งคำถามว่าแล้วตอนปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย ไม่เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองหรืออันนี้ไม่ได้ หมิ่นใครหรืออะไรนะฮะแต่ว่าประชาชนเขาคอมเมนต์กันมาแบบนี้คุณเป๋ามองยังไงฮะ
ครับ เป็นนี่ <laughs> ไม่เห็นยากอะไรเลย การปกครองระบอบที่เราต้องปกป้องนะครับชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
นะครับ เมื่อวันที่มีการทำรัฐประหาร ระบอบประชาธิปไตยหายไปทันที
อืม
นะครับรัฐธรรมนูญหายไปทันที
ครับ
สิทธิประชาชนหายไปทันทีการเลือกตั้งไม่มี
อืม
ผู้มีอำนาจมาจากการยึดอำนาจไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนระบอบประชาธิปไตยหายไปแล้ว
อืม ครับ
แต่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขยังอยู่
อืม
นะครับดังนั้นไม่ต้องตีความเยอะครับการทำรัฐประหารเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่มีไม่อยู่นะฮะ
อืม อา
ส่วนที่พรรคก้าวไกลทำนะฮะไม่ว่าจะมีเจตนาซ่อนเร้นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับทำไปแล้วนะฮะทำไปแล้วเขาจึงเอามาเป็นคดี
อืมอืม อืม
สุดท้ายทุกวันนี้เรายังปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่
อืม
มันไม่ได้หายไป
อืม
ครับ
อืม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 อ่ะ วันนี้เราคุยกันหลายเรื่องมากนะฮะค่อยๆไล่เรียงกันไปเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้ชวนคุณเป๋ามาคุยกันต่อ
ครับผม ได้ครับ
นะฮะวันนี้ขอบคุณ
ฝากงานนิดนึงได้ไหมจะปิดแล้ว
เชิญฮะเชิญฮะ เชิญฮะ
นิรโทษกรรมประชาชนนะครับแคมเปญนี้
นี่เลยฮะ
14 วันกล้องไหนดี 14 วัน
นี่เลยฮะ
1-14 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับใครที่อยากลงชื่อสามารถลงชื่อได้ทางออนไลน์ก็ได้ลงชื่อทางกระดาษก็ได้นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์
อืม
amnestypeople.com กำลังขึ้นให้ดูสุดยอดมากขอบคุณมากนะครับ The Standard amnestypeople.com เข้าไปวันนี้เลยนะครับท่านสามารถลงชื่อออนไลน์ก็ได้นะครับแต่เราอยากให้ท่านช่วยมากกว่านั้นนะครับนอกจากท่านลงชื่อแล้วนะครับท่านไปชวนคนอื่นมาลงชื่อได้
ครับ อืม
ท่านอาสามาช่วยกันรวบรวมรายชื่อได้อาสาเป็นจุดตั้งโต๊ะได้นะครับดูที่หน้าเว็บนะครับถ้าท่านอาสาเป็นจุดตั้งโต๊ะท่านแค่ไปบอกว่าท่านจะเปิดจุดที่ไหนเมื่อไหร่กี่โมงให้คนอื่นๆมาลงชื่อกับท่านได้นะครับตลอด14วันจะมีอีเวนท์ทุกวันถ้าท่านพร้อมช่วยเจียดเวลาคนละ1วันเป็นอย่างน้อยไปร่วมอีเวนท์ที่ท่านสะดวกในสถานที่ที่ท่านสะดวกนะครับมีอีเวนต์ทั้งกรุงเทพแล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับแล้ว14กุมภาพันธ์เรามาลองดูว่ายกนี้พวกเรารวมพลังกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เอาไปส่งให้ถึงสภากันวันที่14ครับผม